สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนี่ก็จะเป็นคลิปที่4นะครับผมที่มันเสียนะตูก็จะต้องบ่นไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้ตูไม่มีคลิปลงช่องหลักเลยครับผมเพราะว่าช่องรองเนี่ยที่มันมีคลิปลงเพราะพี่ทำในคอมไงซึ่งคอมไม่ได้มีปัญหาแต่ในมือถือตอนนี้มันมีปัญหาตั้งแต่ iPhone มันอัปเดต iOS 18 มาคือช่องพี่คือโทรศัพท์พี่เนี่ยพี่ไม่สามารถอัดคลิปได้เลยคือไม่สามารถอัดคลิปในมือถือได้นะผมไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่าหรือว่าความจำพี่มันเต็มก็ไม่นะความจำตัวเหลือเป็นไร่อะ <laughs> ตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่ครับผมทุกคนก็โอเคอัดจนกว่ามันจะได้แหละพี่จะรีบทำคลิปให้มันกระชับดูนะครับผมมันอาจจะแบบคลิปยาวไปแล้วมันเสียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยววันนี้ลองแบบสั้นๆดูครับผมถ้าตูไม่บ่นตูก็จะได้กว่านี้ <laughs> ตูก็จะทำเร็วกว่านี้นะปามีนะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้มีแพ็คของ Dodo Bird มานะผมนี่ Bird Regen ครับผมแพ็คดิ Dodo ครับผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม ซึ่งแพ็คเนี่ยมันจะไม่ได้ให้ Dodo มาเลยนะแต่มันจะให้ตัวผสมครับผมซึ่งตอนนี้เรือใหญ่มันมีตัวพวกนี้เอามาผสมครับผมก็ทำ level max แล้วเราก็จะได้ปลดล็อกดิ Dodo นั่นเองโอเคทัวร์นาเมนต์มหาเทพคอมปี้ตูก็ไม่ได้มารอบที่อันนี้รอบที่3ในการตีนี้4รอบที่คลิปเสียแต่นี่เป็นรอบที่3ในการตีแพ็ค Dodo เฉพาะมันเนี่ยเสียไป3คลิปและ250เงินเขียวถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม พี่จะตีให้รวดเร็วที่สุดเลยนะทุกคน แล้วนี่ตูเจอตัวอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้ามีดิ Dodo เอาดิ Dodo นะผมทุกคน อย่าไปเลือกอย่างอื่นนะเอา Dodo เลย มันจะดีกว่าเยอะโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> แล้ว Dodo ทำไมค่าพลังมันต่ำจังเลย โอ้โหแต่ละตัวที่ตูได้มาเอาว่ะทุกคน5แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม พี่จะเล่นแบบรวดเร็วเลยนะผมไม่คิดเนาะเพราะตูผ่านแพ็คนี้มาหลายรอบแล้วตูผ่านมาหลายรอบแล้วถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม นี่ไม่ใช่รอบแรกแต่นี่เป็นรอบที่3ในแพ็คนี้ซึ่งเงินเขียวตูก็จะหมดแล้ว <laughs> ปกติตูต้องรีวิวแล้วตูต้องได้รีวิวแล้วนะแพ็คใหม่มาเนี่ยแต่อันนี้คือแบบลงคลิปก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เบื่อเหมือนกันนะเอาจริงๆมันหมดไฟในการทำเลยอะช่วงนั้นก็คือช่องรองก็ช็อตเลยตูก็ไม่ได้ลงเหมือนกันช่องรองช็อตไปหมดเลยฮะมัวแต่แบบเอ๊ะแล้วคลิปตูเป็นอะไรวะทำไมมันอัดไม่ติดวะมันมีแต่ภาพมันมีแต่ภาพจริงๆนะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรครับผมตู้ละเครียดพูดแล้วก็เครียด <laughs> นี่แหละถ้าคลิปนี้มันติดก็คงจะดีอ่ะจะได้ให้ทุกคนเห็นหน้าผมว่าเป็นเหตุเพราะอะไรพี่ถึงไม่ลงคลิปหน้าผมตูไม่น่าไปอัปเดตมาเลยปกติเวลาอัดคลิปอะมันจะหน่วงแป๊บหนึ่งเพื่อแบบรอการบันทึกครับผมแต่ทุกวันเนี่ยไม่รู้ทำไมตั้งแต่อัปเดต iOS มาเนี่ยพอตูอัดปุ๊บแล้วมันก็รู้สึกว่า มันกดเลยอ่ะมันบันทึกเลยกดปุ๊บมันบันทึกปั๊บครับผม โอเคปามี่เลิกบ่นก่อน <laughs> เลิกบ่นก่อนตอนเนี้ย ตูไม่ได้คุยกับทุกคนนานเลยครับผมไป นอนจะยืนนี่ไงเรียบร้อยจะยืนบ่นก็ยังไงอยู่ครับผมมาบ่นในเกมเนี่ยแหละและมาแล้วครับผมดิ Dodo มาแล้วดิ Dodo นะผมต้องตี7เท่านั้นนะต้องตี7ถ้าไม่ตายหรือต้องตีมันไปทีละตัวนะผมถึงจะล้มมันได้เนาะเพราะฉะนั้น อย่าให้เหลือไป นอนหูกันสองกันสองแล้วยังไงอ่ะบักเรียบร้อยครับผมไอ้พวก3ตัวแบบเนี้ยบอกผู้เล่นใหม่เลยนะผมถ้าเจอมันต้องใช้ทำให้ตายอย่างเดียวคืออย่าตี6ยัด โอ้โห ตอนที่ตูเล่นไปก่อนหน้านี้ตูไม่ได้ชุบชีวิตหรือฮิวเลยนะ บักเรียบร้อยรอบนี้น่าจะชุบแน่นอนโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม พี่จะรีบเล่นให้เร็วที่สุด รู้สึกว่าหลังจากเวลาพี่อัดคลิปไปเกิน20นาทีคลิปจะเสียเลยไม่รู้ทำไมรอบที่2อะ พอจะไปใช้แบบแอปอื่นอัดหน้าจอก็มีปัญหาครับผมก็มีปัญหามาตลอด โอ้ ชิปละ เวโลซีตูจะตายแล้วนี่โอเคปะจัดครับผม ดี Dodo ตัวนี้รอบนี้พี่ว่าพี่จะปล่อยจอยไปก่อนนะครับผมเอาจริงๆนะ AI มันเอาดี Dodo มาทุกรอบเลยอะทุกคนเห็นไหม มัน อะไรของมันวะ <laughs> มันเอาดี Dodo มาทุกรอบเลยอะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวไหมเพื่อนเปลี่ยนตัวไหมเพื่อนเอาเราเลือกเปลี่ยนตัวครับผมเวโรซีลงมาอย่าเพิ่งตบอย่าเพิ่งตบตูสิเว้ย มันก็เป็นแล้วอย่างเงี้ย AI อ่ะ คำว่า AI อ่ะนะมันก็เป็นแล้วอย่างเงี้ย คือพอรู้หน่อยก็ลงมาตบลงมาสะกิดเนี่ยพอตรงกัน2ตี1เฮ้ยอะไรของเขาวะ นี่คือกะจะให้ Dodo ตัวตายเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ เรียบร้อย จ้า โอ้โหตูละโคตรเบื่อ AI เลยตูก็ยังเบื่อจนถึงทุกวันนี้เดี๋ยวนะตูต้องรีบเล่นด้วยคิดเยอะก็ไม่ได้8 8 8 8 7 7โอ้โห ไอ้นกลงมาตีตูตายต้องกันเผื่อไว้โอ้โหเอาละครับผมดี Dodo มาแล้ว บะมี่คิดนานไม่ได้ด้วยเดี๋ยวคลิปไม่ติดนี่ตูต้องแข่งกับอะไรวะเวลาทำคลิป เวลาเกมแข่งกับ AI นี่ต้องแข่งหมดเลยทุกวันเนี้ยโอ้โห โอเค เขาได้แต่บ่นนะ ไป นอนฟึบหมาโดนก่อนไอ้นกเอี้ยงนอนไปก่อนโอเค และตามมาด้วยดิ Dodo มาแล้ว ถ้าคลิปนี้เสียอีก มันจะเป็นคลิปที่3แล้วนะที่ตูตีไอ้แพ็คเนี้ย แล้วคือตูก็บ่นทุกวันน่ะจริงๆปกติพี่ลงคลิปทุกวันทุกคนก็เห็นใช่ไหมแล้วเนี่ยตูก็ทำคลิปทุกวันเหมือนกันแต่พอทำแล้วเสียทำแล้วเสียตูจะเอาไหนลงอะ โอ้ต้องไปหาเล่นเกมใน PC แล้วมั้งปึ๊บหมากระโดดขย่ำบักเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม Dodo ตายไปตัวหนึ่งฮะ รอบที่2เราเสียไป1ตัวรอบที่3จริงๆไม่ควรเสียสักตัวนะมารอบ3ครับผม แต่ว่าเวโรซีเนี่ยค่าพลังมันเบาไป ตุกขึ้นเลยเจออย่างนี้ตุกขึ้นเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปฮิวเลือดแต่มันมีรอบหนึ่งครั้งหนึ่งจริงๆนะที่พี่ไม่ได้ฮิวเลือดหรือชุบชีวิตเลยอ่ะทุกคนป้าถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือรอบนั้นโคตรดีอ่ะแล้วมันควรเป็นคลิปที่ได้ลงด้วยแต่ว่าคลิปตูก็เกิดเสียไงเสียเลยโอ้โห สุดจริงๆอ่ะ เบื่อว่ะ <laughs> เพื่ออะไรวะถ้าสิ้นเดือนพี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาแล้วมันไม่หายมันเป็นเพราะระบบ iOS ที่มันแบบว่าปรับเข้ามาใหม่ในการอัดคลิปแล้วพี่ซื้อพี่จะซื้อโทรศัพท์มาเพื่ออะไรพี่ลองถามทุกคนก่อนถูกไหมเรียบร้อยทุกคนถ้าค้างแบบนี้แสดงว่าคลิปตัวเสียแล้ว จ้ะ ตูก็ไม่จำเป็นต้องบ่นแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เอาไงดีวะเนี่ย ชาร์จไว้ ไปโอ้โหกันสองจริงๆด้วยกันสุดมันกันสุดจริงๆโอ้โห โอเคมาดี Dodo ลงสนามครับผม ตอนนี้อัดก็10 นาทีแล้วจากที่ดูเวลาในไมค์บันทึกเสียง ขอบคุณ มันจะเก็บ7เลยป่าวะ โอ้โหกัน3โอเคยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่ ตบ5มาเด้อเพื่อน ไม่ตบตัวตบนะ มันเป็นโรคอะไรของมันวะทุกคนโอ้โหตุละโคตรเบื่อมันเลยเว้ย อ่ะตูตบทำให้ตายเลย ไปนอนก่อนแล้วกันตัวหนึ่งอย่างน้อยก็ไปนอนก่อนไป นอนหมาครับผมอย่าค้างดิเว้ยมันเป็นไรวะโทรศัพท์โอ้โห ไอ้ตูไม่น่าไปอัปเกรดมันเลย โอ้โหทำตูเสียแบบอัดอะไรไม่ได้เลยแล้วตูต้องเลิกเล่นใช่ไหมสรุปคือยังไงตูต้องไปซื้อ Android มาเล่นเหรอ โอ้โหเรียบร้อย สุดจริงๆนะทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรโทรศัพท์ตั้งแต่มันโอ้ หรือเอ้ยตัวเกมนี่หว่านะไม่สะดุดหรือเปล่าแต่ไม่นะปกติตัวเกมตูก็ไม่สะดุดนะตัวเล่น ไอ้ดี Dodo นี่มันก็มีปัญหากับตูเกินไปแล้วตูบ่นทั้งนอกเกมทั้งในเกมไป หลอนลีลาลีลาเหรอปับบัก บักเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปเลยรอบที่3ครับผม สวยงามครับผมรอบนี้ยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครตายเลยครับผมทุกคนโอเคมาต่อกันรอบที่4ครับผมจัดมา รอบนี้สามารถลงไปนอนได้1ตัวฮะ แล้วก็ ไหวไหมแบบนี้ แต่จริงๆไม่อยากให้ดี Dodo มันตายนะ เอาดี Dodo ไปเก็บแต้มก่อนเหรอโอเคไปจัดครับผมเอาดี Dodo ไปเก็บแต้มก่อนแล้วกันนะ ปัญหาถ้าเกิดเจอ AI เหลี่ยมล่ะ ตอนนี้เวลาในคลิปเดินทางอยู่ที่12นาทีฮะแต่พี่เห็นมันกระตุกก็แก๊กไปแล้วมันอาจจะเสียแล้วแหละ ตัวก็ได้บ่นตัวก็ได้ไปพูดกับตัวเองแหละตอนเนี้ยทุกคนไม่ได้ดูคลิปตัวหรอก <laughs> ไม่ได้ดูคลิปตัวหรอกจะบอกให้ อ้าวแล้วอย่าบอกนะนี่มันจะทิ้งทวน7เพื่อให้ตัวตายมันจะบอกว่ามันมีรอบหนึ่งที่คลิปเสียนี่ไงมันตีตัว7รอบที่4เนี่ยมันลุก โอ้โหเห็นไหมมันใช้ท่าไม่ตายเลยอะทุกคนยังกับรู้ยังกับรู้ ยังกับรู้ว่าตูเป็น Dodo โอ้โหสุดจริงๆตูถามว่าถ้าตูสลับเวโรซีแรปเตอร์ลงมาเนี่ยจะใช้ท่าไม่ตายใส่ตูไหมถ้าตูสลับมันลงมาเนี่ยจะใช้ท่าไม่ตายใส่ตูไหมเพื่อน โอ้ โห ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ไป นอนบักเรียบร้อย Dodo ตูต้องตายเลยอะโอ้โหสุดจริงๆ <laughs> โอ้ AI นะโอ้โหแล้วตบด้วยสีแบบนี้สวยงามครับผมโอเค เดี๋ยวนะลงมาปึ๊บปึ๊บ ชิปละ ตายไหมเนี่ย โอ้ตายดิถึงกันหนึ่งก็ตายอยู่ดีครับผมทุกคน วู้ นี่รอบนี้เราเสีย2ตัวเลยเหรอวะ แล้วรอบโอ้โหยังไงเราต้องฮิววะผมยังไงก็ต้องฮิว เรียบร้อยโอ้ยมันสุดจริงๆฮะ AI มันกะไม่ให้ตูเหลือไปรอบท้ายเลยอ่ะทุกคนไป นอนบักเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่4ครับผม ไม่สวยเลย <laughs> เสีย2เลยรอบนี้ เอาละครับผมเข้าสู่รอบท้าย มารอบท้ายจัดมา คือตูจะบอกว่าตูอัดคลิปทุกวันเลยนะทุกคน ตูอัดคลิปทุกวันเลยนะแล้วแบบ ต้องมาเจอแบบเนี้ยโคตรเซ็งเลยนะเว้ย จริงๆฮิวให้มหาเทพ Dodo คุ้มกว่า คุ้มกว่าครับผมตอนนี้มหาเทพ Dodo เหลือ2ชีวิตถูกไหม แต่ถ้าให้เวโรซี เวโรซีก็ดี เอาว่ามหาเทพ Dodo ขึ้นมาดึงขึ้นมาก่อนเอาชัวร์แล้วกันครับผมทุกคนถามว่าชนะได้ไหมมีสิทธิ์ชนะนะแต่ว่าเอาชัวร์ดีกว่าผมขี้เกียจเล่นใหม่แล้วมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ตอนนี้ครับผมตัวเกมตัวที่พี่อัดคลิปเนี่ยอยู่ที่15นาทีแล้วนะผมพี่พยายามทำให้เร็วปกติคลิปแรกที่พี่ตีแพ็ก Dodo อยู่ที่28เมื่อวาน22แล้ววันนี้ผมเหลือ15คือวันแรกพี่ไม่รู้ไงว่าเราจะต้องเจอกับอะไรใช่ไหมมันเลยคิดวิเคราะห์นานหน่อยครับผมแต่พอคลิปที่2เหลือ22นาทีเราก็คิดเร็วขึ้นพอคลิปนี้ เอาสัก20นาทีพอโอเค พี่ว่าได้ชนะอยู่แล้ว คิดว่าชนะครับผม จะไม่ชนะก็ตรง บึ๊บบัก บักโอ้โห ลีลาเหลือเกินกว่าจะกระโดดจิกได้ <laughs> พี่ว่าจะไม่ชนะตรงเหลี่ยม AI แค่นั้นแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาครับผมโอ้โหแล้วมันตบเลยมันเป็นผลข้างเคียงหรืออะไรวะ โอ้โหตบจริงตบจังอะ AI งั้นก็ลงไปนอนกองก่อนขั้นแรกไป นอนมาฟึบกระโดดนี่แกทับบับจิกบักเรียบร้อย โอเคลงสนามมาแล้วครับผมสี่มา ขอสี่เอาเลือกเปลี่ยนตัวครับผมโอ้โหดี Dodo ดี Dodo ลงสนามแล้วตบด้วย3เลยครับผมโอ้โหมันโหดจริงๆมันโหดจริงๆครับผมโอ้โห ตึงจัดในที่นี้ครับผมตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค4ไหมตบ4เลยหรือเปล่าทำไมตบ4รอบหน้าแกตายตูบอกแล้วแกตายจะเก็บท่าไม่ตายใส่จะเก็บท่าไม่ตายใส่ตูหรือโอเค ถ้าลงมาปุ๊บโอเคได้อยู่ครับผม ถ้าไม่ตายต่อไป นอนนี่คือความเทพของมหาเทพคอมปี้เอาไม่ใช่ Dodo Dodo โอ้โหต้องไปหลงมหาเทพคอมปี้เฮ้ยตีทัวร์นาเมนต์ตั้งนานก็ไม่ได้ เฮ้ยมหาเทพคอมปี้ตูไม่งั้นได้แล้วนะเอาจริงๆโอ้แล้วตบด้วย5แบบนี้ เรียบร้อยโอเค เหลือตัวเดียวแล้วครับผมมหาเทพดิ Dodo โอเคเดี๋ยวรอท่าไม่ตายใส่หน้ามันเลยรอท่าไม่ตายเอ้ยจริงๆไม่ต้องท่าไม่ตายก็ได้แต่เหลือตัวเดียวไงเหลือตัวเดียวโชว์ท่าไม่ตายไปหน่อยครับผมเหลือ4ตัวก็โชว์ท่าไม่ตายเหลือ2ก็โชว์ท่าไม่ตายนี่ เหลือตัวเดียวตัวก็โชว์ท่าไม่ตายไป นอนมาบักเป็นไงเล่าบัก บักเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมโอ้โหดิ Dodo ครับผม1-3เก็บหมดอ่ะ โอเคแล้วแพ็ค Dodo หมาครับผมก่อนหน้านี้พี่ต้องบอกเลยนะที่พี่อัดไป2คลิปนะผมได้ super rare ทั้ง2คลิปเลย ทั้ง2คลิปแล้วนี่เป็นคลิปที่3ในแพ็ค Dodo ครับผมมันต้อง regen ระดับ2ต้องมาแล้วมาจัดดิครับผม โอ้ยขาวจั๊วมาเลยเว้ย โอกาส regen ระดับ2มันก็ 20% ป่ะวะมันก็ 20% ป่ะวะทำไมไม่ออกเลยก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันไม่เสียก็น่าจะออกสู่สายตาทุกคนนะครับผมยังไงก็มาลองเล่นกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม